ล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอ จะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ โอ้ ทั้ง หัว ใจ
ครับและนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดหล่อสุดสวยของเราในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับผม
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นค่ำคืนที่คุณพันธ์และคุณจิ๊บนะคะมีความสุขมากๆแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ ช่วงเวลานะคะของพิธีการกันเลยดีกว่านะคะครูป๊อป
ครับและในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานฝ่ายเจ้าบ่าวของเรานะครับท่านดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณนะครับท่านอดีตเลขาธิการใหญ่แห่งสมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนนะครับให้เกียรตินะครับขึ้นคล้องพวงมาลัยและกล่าวอวยพรให้แก่บ่าวสาวบนเวทีครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ท่านชัชชาติ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมต้องขึ้นมาก่อน เพราะ อยากจะเรียนคุณชัชชาติว่า ถ้าเป็นรัฐมนตรีหลายครั้ง โดนปฏิวัติมาหลายครั้งเขาจะให้ขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นต้องสะสมสถิติของตัวเอง วันนี้เรามาแสดง